กำลังจะเล่าเรื่องกบตกบ่อก็ไม่รู้จะเอาอะไรมาประกอบดี นะเห็นแมสนะงอสองชั้นก็คล้ายๆกบ กบสองตัวตกลงไปในบ่อ นะแล้วก็ กบทั้งหลายที่อยู่ปากบ่อก็ให้กำลังใจกันใหญ่เลยบอกเพื่อนเอ้ย นะเจ้าไม่มีแรงที่จะกระโดดขึ้นมาหรอกยังไงก็คงจะตายอยู่ในนั้นแหละเพราะมันลึกนะมันลึกมากเลย กบทั้งสองตัวก็พยายามกระโดดกระโดดกระโดดกบที่อยู่ปากบ่อก็บอกไม่ได้หรอกไม่มีทางที่จะรอดมาได้แน่นอนยังไงก็ต้องตายอยู่ในบ่อนั่นแหละ ก็พูดอยู่คำเดิมๆซ้ำๆแบบนี้เลยโยมจนกบตัวที่หนึ่งหมดกำลังใจที่จะกระโดดแล้ว ปรากฏว่าตัวที่สองก็กระโดดใหญ่เลยกระโดดกระโดดกระโดด คำข้างบนก็ยังเป็นคำที่แบบดูถูกเหยียดหยามแล้วก็ไม่ได้ให้กำลังใจจนในที่สุด เนี่ยกบตัวที่สองก็กระโดดขึ้นมาจนกระทั่งถึงปากบ่อได้สำเร็จ นะกบทุกตัวก็บอกนี่แกไม่ได้ยินที่ฉันพูดเลยว่าแกไม่สามารถทำได้ กบที่ขึ้นมาบอกไม่รู้สิฉันหูอื้อ หูอื้อเนี่ยฉันฟังคิดว่าพวกแกให้กำลังใจฉันทั้งนั้นเลยนะ ก็เลยรอดตายขึ้นมาได้เพราะหูอื้อนั่นแหละ เนี่ยญาติโยมทั้งหลายอาตมาก็พิจารณาข้อนี้นะว่า จริงอยู่ในทุกวันเนี่ยมันก็มีเสียงคนที่ด่าเราเยอะเสียงคนที่ดูถูกเรา คุณทำไม่ได้หรอกทำไม่ได้ เราก็คงจะต้องทำเป็นคนหูอื้อเหมือนกันนะโยมหูอื้อก็คือทำไม่ได้ หรือเขากำลังจะให้กำลังใจเรา กำลังบอกว่าเราเนี่ย ทำไม่ได้มันเหมือนกับดูถูกเพื่อที่จะให้เรา ทำให้ได้ใช่ไหม นะแกมันจนแกมันไม่มีอะไร หรือเขากำลังให้กำลังใจเราเพื่อที่จะให้เราต่อสู้ให้มีเงินให้เยอะรวยให้ได้ใช่ไหม นะแกมันขี้เลแกมันไม่สวยไม่หล่อแกจะไปเป็นดาวมหาวิทยาลัยได้ยังไง หรือเขากำลังพยายามที่จะดูถูกเราเพื่อสร้างขวัญกำลังใจให้เราใช่ไหม ให้เราไปเติมความสวยยังสวยได้อีกยังหล่อได้อีก มันอาจจะต้องหูอื้อบ้างนะโยมเนาะ นะคนก็ดูถูกเรากันก็ตั้งเยอะเนี่ยแล้วก็หูอื้อบ้างเหมือนกบที่กำลังกระโดดขึ้นมาเนี่ยหูอื้อซะจนสุดท้ายเสียงคำด่าต่างๆก็เลยกลายเป็น แรงบันดาลใจ มันหนีไม่พ้นเมื่อหนีไม่พ้นคำด่า มันจะยังไงดีนะถึงจะให้ เอาคำด่านั้นมาเป็น คำที่สร้างแรงบันดาลใจ ทุกคนกำลังด่าทุกคนกำลังนินทาใส่ร้ายเหน็บแนมป้ายสี หูอื้อ นั่นแหละเขากำลังสร้างแรงบันดาลใจให้กับเรา ก็ดีเหมือนกันนะโยมนะ เรื่องกบวันนี้ไม่รู้จะเอาอะไรประกอบก็เห็นแมสอันนี้ ขอเจริญพรเป็นกำลังใจ